สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก นางฟ้าเพิ่งกลับมาจากจ็อกกิ้งนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ มี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันฟินๆระหว่างรอนางฟ้าอาบน้ำนะคะ ใครอยากจะแบบว่ามาถูหลังให้ก็ตามสะดวกเลยนะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากบอกว่า topic คือถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณเขาคนนั้นคือใครเขาคนนั้นที่อยู่ในหัวใจคุณหรือว่าไม่ได้อยู่แล้วอยู่ในชีวิตหรือไม่ได้อยู่ในหัวใจหรือใดๆก็แล้วแต่ณจุดนี้นะคะถ้าบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาอ่านพลังงานตามไพ่แต่ละใบของพี่ไพ่ทาโร่นะคะใบแรกนะคะชาดาดา อัศวินถือถ้วยผู้ชายสุดหล่อคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนโรแมนติกชาวธาตุลมผู้ชายผู้หญิงธาตุลมนะคะถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้3เลข2เลข6แล้วก็เลข10นะคะอยากบอกคุณว่าขอโทษนะของอนะขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมถ้าบอกคุณตอนนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคือขอไปเจอได้ไหมขอไปหาได้ไหมคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์มิถุนายนตุลาคมถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ขอไปหาได้ไหมอยากเคลียร์อยากแบบทำให้คุณมีความสุขนะคะไม่รู้ว่าคุณกับเขาทะเลาะกันเม้งกันเรื่องอะไรแต่มีชาวธาตุลมอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเขาจะทำให้คุณรู้สึกดีคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าบางทีเขาก็ใจร้อนอาจจะดุดันใจร้อนใส่คุณแต่ตอนนี้เขารู้แล้วเขารู้สึกสำนึกผิดแล้วนะคะเลข2เลข6เลข10นะคะ ไปต่อนะคะถ้าขอคุณได้ตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณเขาอยากขอให้คุณแบบว่าใจเย็นๆแล้วก็เจอเขาแล้วก็ให้เขาได้อธิบายหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณเสียใจหรือเปล่านะคะคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันมา2ชั่วโมง2วันไปจนถึง2สัปดาห์บวกๆนะคะไปต่อนะคะถ้าขอคุณได้ตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณเดวิลเขาอยากขอให้คุณน่ะน่ารักน้อยๆลงหน่อยเขาอยากขอให้คุณน่ะลดความเซ็กซี่หน่อยประมาณว่า Devil คนคนนี้นะคะถึงไม่ได้อยู่ในชีวิตไม่ได้อยู่ในหัวใจแต่อยู่ในความฝันคุณตลอดเวลาส่องคุณซอมเบิงคุณตลอดคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุดินราศีมังกรนะคะตอนนี้ถ้าขออะไรจากคุณได้ล่ะคะขอให้คุณน่ารักน้อยๆหน่อยเช็คเรตติ้งน้อยๆหน่อยเขาหึงเขาห่วงแล้วก็เขารู้สึกต้องการ want you มากๆนะคะพลังงาน Devil คนเกิดเดือนมกราคมอยากบอกว่าห่วงห่วงแล้วก็แคร์มากๆนะคะสิ่งที่เขาอยากขอก็คือขอให้คุณแคร์เขาบ้างนะคะ คนบางแคร์ไม่รู้ว่าจะแคร์คนบางคนหรือเปล่าคุณกับเขาอาจจะอยู่แบบไม่ไกลกันมากนะคะแต่พลังงานคือคนคนนี้ส่องคุณหนักมากนะคะคนเกิดเดือนมกราคมอยากให้คุณแบบว่าเพลาๆความเซ็กซี่ลงหน่อยนะคะเพราะว่าเขาห่วงอะคนมาชอบคุณมากมายนะคะไปต่อนะคะถ้าขอคุณได้ตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณเรามาดูซิโอ Two of Cups แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนขอให้คุณรักเขาขอให้คุณหลงเขาให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธาณจุดนี้ Two of Cups คนเกิดราศีกุมก็ยังเป็นธาตุลมอยากบอกคุณว่า ขอให้คุณรักเขาหลงเขาขอให้คุณยกโทษขอให้คุณให้อภัยขอให้คุณฟังเขาแล้วก็ขอให้คุณกับเขาได้กลับมารักกันความเป็น soulmate twin flame คนคนนี้นะคะเขาคิดว่าคุณคือ soulmate twin flame ของเขาจะให้เขาไปไหนจะผลักไสไล่ส่งเขาไปไหนเขาไม่ไปหรอกค่ะชาวธาตุลมอยากบอกว่ารักเธอที่สุดแล้วก็คิดถึงเธอห่วงใยเธอที่สุดแล้วก็เธอคือคนที่เขาแบบว่า need มากที่สุดในตอนนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากขอคุณคือขอให้คุณรักเขาเท่าที่เขารักคุณบ้างนะคะ ไปต่อนะคะถ้าขอคุณได้ในตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณเรามาดูซิ อ๋อ The Temperance คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีธนูราศีธนูธาตุไฟคนคนนี้อาจจะเกิดวันอาทิตย์วันศุกร์วันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์ได้นะคะพลังงานคนเกิดธาตุไฟราศีธนูเขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งจิตใจดีมีเซนส์แล้วก็งดงามในหัวใจเขาสิ่งที่เขาอยากขอคุณตอนนี้สิ่งที่งดงามในตัวคุณเนี่ยช่วยมองเขางดงามบ้างด้วยได้ไหมคนคนนี้ชื่นชมแล้วก็รักคุณแล้วก็คุณคือความอบอุ่นในชีวิตเขามากๆเลยนะคะพลังงานคือหากแม้ว่าคุณเกิดราศีธนูมีคนอยากได้รับความสุขความรักความอบอุ่นจากคุณนะคะคุณจะให้เขาไหมคุณผู้ฟังแบบว่าอย่าใจร้ายกับเขานะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะขอคุณ เขาอยากขอให้คุณน่ะโปรดฟังเขาแล้วก็เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาต้องการบ้างและคุณต้องการสิ่งไหนเขาก็เข้าใจคุณนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่นะคะหากแม้ว่าขอคุณได้ในตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณเรามาดูซิซัมเบิงจากพลังงานจากไพ่นะคะ อัศวินถือไม้คนคนนี้จะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรสิ่งที่เขาอยากขอคุณก็คือขอให้คุณอย่าไปจากชีวิตเขา ขอให้คุณอย่าทิ้งเขาได้ไหมขอให้คุณรักเขาเสมือนที่เขารักคุณขอให้คุณยังมั่นคงกับเขาได้ไหมอัศวินถือไม้ตอนนี้เขารู้สึกแย่เขารู้สึกหัวใจสลายรู้สึกแบบว่าคุณปกป้องตัวเองไม่ให้เขาเข้าใกล้เขาอยากบอกว่าขอเข้าใกล้คุณได้ไหมนะคะอัศวินถือไม้นะคะ ไปต่อนะคะถ้าขอคุณได้ตอนนี้ก็อยากขออะไรคุณอีกขอให้คุณใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้ายนะคะไปต่อค่ะ Five of Cups ห้าถ้วยคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีพฤษภปีงูปีไก่ปีหนูปีกระต่ายปีลิงปีหมาปีเสือได้นะคะพลังงานคือ5ถ้วยหากแม้ว่าเธอมองว่าเราไม่มีค่าไม่ดีพอด้อยค่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่ไม่อยู่ในชีวิตไม่อยากให้อยู่ในชีวิตเธอก็ขอได้โปรดเถอะแบบเรียกเขามาคุยดีแต่อย่าตัดสัมพันธ์เขาเหมือนแบบว่าตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะใจร้ายสิ่งที่เขาอยากขอคือขอให้คุณน่ะอย่าตัดสัมพันธ์เขาขอให้ให้โอกาสเขานะคะมีคนอยากขอโอกาสจากคุณ5ถ้วยแล้วก็ไม่อยากเลิกลาไม่อยากจบความสัมพันธ์กับคุณยังคงรักมั่นคงแล้วก็อยากเจอคุณมากๆในตอนนี้นะคะคนราศีพฤษภอยากเจออยากเคลียร์อยากมาหาแล้วก็อยากเว้าวอนอ้อนวอนคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าขอคุณได้ก็อยากขออะไรก็คุณคือ Two of Cups คุณคือคนของใจ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา แล้วเขาจะไปจากคุณได้ยังไงอะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าขอคุณได้ตอนนี้ Queen of Swords ขอให้คุณลดอีโก้ คนคนนี้นะคะ อยากให้คุณลดอีโก้ คุณอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานของคุณอาจจะดุดันเกรี้ยวกราดพร้อมสวบหยุมหัวเขา เขาอยากให้คุณลดอีโก้แล้วฟังเขา สิ่งไหนที่เขาทำไม่ดีคุณก็บอกเขาสิ เขาจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่คุณแบบว่าอะไรก็จะเลิกจะเลิกจะทิ้งเขาทิ้งเขานะคะ กว่าเราจะได้มาเจอกันมารักกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะขอคุณนะคะ โปรดทำใจทำโปรดทำใจเป็นกลางฟังฉัน และใครควรทบทวนดูไหม เขาอยากให้คุณทำใจฟังเขาแล้วก็ใคร่ครวญทบทวนดูว่าที่ผ่านมาเขาไม่ดีกับคุณยังไงบอกเขานะ เขาจะได้ปรับปรุงตัวเอง คุณอย่าตั้งดาบ อย่าสร้างกำแพง อย่าทำตัวลึกลับ แล้วก็พร้อมที่จะหนีไปจากชีวิตเขาเสมอๆ ตอนนี้เขาเสียใจ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจที่แบบว่า คุณแบบอยากจะปฏิเสธเขาทุกช่องทางนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าขอคุณได้ อ้อนวอนคุณได้ตอนนี้นอกจากขอให้คุณยกโทษ ขอโอกาสแล้วขออยู่ในชีวิตคุณแล้วเขาอยากขออะไรอีกเดี๋ยวมาดูซิ Six of Wands หกไม้ เขาอยากขอให้คุณใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ตอนนี้หกไม้คุณจะไปไหนหรอ คุณมีแผนที่จะทำอะไร คุณบอกเขาสิ อย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่กับเราก่อน เคลียร์กับเราก่อน มีคนเกิดเดือนมิถุนายนราศีเมถุน อยากให้คุณอยู่รอเขาเคลียร์เขา แล้วก็ไปไหนก็ไปกับเขา อย่าไปคนเดียวเลยนะ เขาเป็นห่วงหกไม้ เขาเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณมี passion ที่อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานการเงิน หรือจะไปจากเขาจะทิ้งเขาตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากขอคุณคือ โปรดอย่าไปอย่าทิ้งกัน บอกหันมาพูดจาพูดคุยมาเคลียร์กัน เขาไม่อยากเสียใจ เขาไม่อยากร้องไห้ เขาไม่อยาก move on จากคุณ เขายังรักยังแคร์คุณนะคะหกไม้ไปไหนไปกันไปด้วยได้ไหม อย่าไปคนเดียวได้ไหม สรุปก็คือเขาเป็นห่วงคุณ อยากขอให้คุณดูแลตัวเอง ถ้าคุณจะไปไหนเดินทางไปไหนเขาก็อยากไปกับคุณด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ ถ้าขอคุณได้ในตอนนี้เขาอยากขออะไรคุณ ดูสิ Justice ราศีตุล คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีตุล ราศีตุลหมายเลข10นะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนดุดันเกรี้ยวกราดเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนดุดันเกรี้ยวกราดเด็ดขาด แต่ว่าคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะดุยังไงในสายตาผู้คนนะคะ แต่กับคุณนะเขาอ่อนนุ่มอ่อนโยน เขาจะเรียกคุณว่า baby ที่รักเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ crazy คุณมากๆ มีพลังงานของคนที่ตัดสินแล้วว่าจะง้อจะยื้อจะตื้อแล้วก็ขอให้คุณอย่าไปอย่าทิ้งกัน เขาจะยื้อจะตื้อจะง้อคนเกิดราศีตุลทนไม่ได้ถ้าต้องเสียคุณไป ทนไม่ได้ถ้าต้องห่างไกลจากคุณ เขาอยากเดินทางมาเจอมาหาคุณ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้คุณรู้ว่าแคร์คุณที่สุด want คุณที่สุด need คุณที่สุดนะคะ พลังงาน Justice เขาตัดสินแล้วว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะยื้อ แล้วก็อยู่ในชีวิตเขาต่อไป สิ่งที่เขาอยากขอคือใจเย็นๆนะที่รักเรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ พลังงานคืนนี้นะ